สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับมะม่วง mango gaming และ Aonly Channel พร้อมกับน้องเบียร์นะฮะ วันนี้เราอยู่กันสามตัว เฮ้สามคัน <laughs> เล่นเองตบเองเป็นไง <laughs> วันทักทายแฟนๆช่องตัวเองหน่อยฮะ
อืม สวัสดีครับ Only Channel ครับ
อ่า น้องเบียร์ อ๋อ น้องเบียร์ไม่ น้องเบียร์เขาจะไม่ค่อยพูดฮะ น้องเบียร์ <laughs> นะ โอเค อุ้ย โอ้ ตกใจวาร์ปแรงไปหน่อยฮะ วันนี้เราก็มารับงานเป็น เป็นอะไรวะ เอ่อ Mix Tank นะฮะ Mix Tank เอ่อ ถ้าภาษาไทยแปลตามตัวก็เครื่องผสมอะไรสักอย่างนะฮะ <laughs> น้ำหนักหกตันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปส่งงานที่ Las Vegas นะฮะ มารับงานที่บริษัทไบตูเมน ก็จะไปส่งอีกสาขาหนึ่งของเขาใน Las Vegas นะครับ ระยะทางก็ สองร้อยแปดสิบแปด ไมล์ หรือประมาณ สี่ร้อย กว่าโลนะ สี่ร้อย เกือบ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โลนะครับ นะ ถังอ้นเป็นสีแดง ส่วนผมถังผมกับน้องเบียร์ก็เป็นโครเมียมนะฮะ โครเมียม เออ ไม่ ไม่เหมือนกันสักอันเลยนะ หางก็ไม่เหมือนกันนะฮะ <laughs> วันนี้มาช่วยน้องเบียร์วิ่งเสริมฮะ น้องเบียร์เป็นคนรับงานนะ แต่งานนี้เป็นงานในเกมนะครับ ไม่ใช่งาน World of Trucks นะ เดี๋ยวเราต้องทำเวลากันนิดนึงนะ เพราะว่าเขาให้เวลาเรา เก้า ชั่วโมงในการวิ่งงานนะครับ เนาะ จี พี เอส คำนวณ สี่ ชั่วโมง โอ้ย เหลือๆ สบายนะครับ น้องเบียร์อยู่ใน ดับเบิลยู เก้าร้อย นะครับ นี่ตัว เอ่อ last room นะ ตัวที่เป็นตัวห้องโดยห้องนอนใหญ่นะครับ ของผมเป็นหัวเดี่ยว ดับเบิลยู เก้าร้อย เหมือนกันนะ ของอ้นเป็น ที หกแปดศูนย์ นะฮะ last room เหมือนกัน ตัวใหญ่เหมือนกันนะ เราคันเล็กหัวเดี่ยวคันเดียวนะฮะ ตั้งจอดนอนเราก็อาศัยเขานอนเอาแล้วกันนะ
ฮะ
นอนกับ นอนกับอ้นได้ไหม
อืม นอนเบาะหน้าได้ฮะ
<laughs> อ๋อ ตายสิ ไปฮะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ใครนำฮะ ผมอีกสินะ
<laughs> น้องเบียร์ไหม
ไป <laughs> น้องเบียร์ อ่ะ น้องเบียร์นำก็ได้ไป โอเค เออ น้องเบียร์นำ เสียงเสียง
ผมปิดท้ายฮะ
เสียงแต่เดียวกัน ได้ ไม่มีปัญหา
ไม่มีตัณหา
ปัน โอ้ เวอร์ เวอร์ใหม่นี่เสียงลม ลมทำมาดีเนี่ย เลี้ยวซ้ายตรงนี้ฮะ เบรกนะครับอ้น
โอเคครับ
รถรอ รถคนจีนฮะ
ทำไมล่ะ
รถรอเลี้ยว
อืม
<laughs> เอา
ฮะ
น้องเบียวจะจะสอยรถ ประชา <laughs> รถประชาชนชาวมหานคร ats ซะแล้ว โอ้โหคันนี้มาจ่อตรงนี้เลยเหรอวะแหม โอ้โหเลี้ยวยากเลย มีหน้าน้องเบียร์ต้องต้องเบรกเมื่อกี้ คันนี้มาจ่อ วอนหน้าหาย ถ้ามันจะเลี้ยวง่ายต้องให้มันเลี้ยวก่อนนะ
ไม่ฮะ
<laughs> โหดซะด้วย
นี่ฮะ ไปได้อยู่
โอ้คุณตำรวจมาซะเร็ว
โอ้ยตำรวจ
ใช่
สักทีไหม
ใจเย็นนะ คดีเก่าเรายังไม่เคลียร์เลยนะฮะ
อ๋อคดีเก่าแล้วเราทำอะไรอ่ะ
<laughs> เราไปปาดรถบัสเนี่ยฮะ
อ๋อ
ไฟแดงนะฮะ
ไม่เป็นไรเราอาศัยใบบุญน้องเบียร์ที่ไม่มีคดี
อ๋อโอเค แป๊บนึงนะผมปรับเบาะที่นั่งแป๊บนึงครับ โอเค โอ้มัน แดงนานแท้ ใจเย็นนะไฟแดงอยู่
มันมีรถเปิดประทุนรีบ
โอเคเขียวละ <laughs> โอ้ เข้าเกียร์ผิดเวรกรรม
เข้าผิดได้นะแต่อย่าจับผิดอย่างเดียว
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ถ้าจับถ้าจับผิดต้องเป็นคนข้างๆฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่เรา <laughs> โอ้มีรถข้างขวาด้วย โค้งก็หนักเหลือเกิน ชิดขวาครับอ้นเดี๋ยวต้องออกขวา
โอเคครับ ลอสแองเจลิส
ใช่
แต่เราจะไป Las Vegas ใช่ไหม
อันนี้เราเอ๊ะ อ่ะฮะ
โอ้โหเป็นขบวนเลย
เอ้ยข้างหน้านี่รถบ้านหมดเนี่ยอยากได้มากเลยรถบ้าน เดี๋ยวจะขายบ้านทิ้งแล้วไปอยู่ในรถบ้านนะตะเวนเที่ยวอย่างเดียว
จะดีนะ
<laughs> ทำช่อง YouTube ดีไหม
ก็ดีนะ
<laughs> อือฮึ โอ้ยผมเห็นผมดูในผมชอบดูไงพวกต่างประเทศอะทำแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะไม่ซื้อบ้านละนอนในรถซื้อแล้วก็ทำช่องไปได้เงินด้วยเออเป็นชีวิตที่ดีแต่แบบก็แบบไม่มีครอบครัวนะไม่แต่งงาน
อืม น่าสนใจ น่าสนใจ
เออ
เอ๊ะแต่เองมีข้างหน้านี่ยังไงนี่
จริงๆต่างประเทศเยอะเลย นะ
คันขาวนี่ยังไงเนี่ย
โดนจะไอ้ ไอ้นี่เปล่าไอ้รถเจ้าถิ่นเปล่าตบทรัพย์อ่ะ
ซ้ายทีขวาทียังไง
<laughs> แก๊งตบทรัพย์เหรอ
น่าน่าน่าดูมันดูมัน เป็นยังไงนี่ มานี่มา งอนใช่ไหม
<laughs> มีเรื่องข้างหลังมีเรื่องวะข้างหลังมีเหลืองว่ะ
เป็นเลนนะ เอาเป็นเลนเลนหน่อยไป เออ แซงไปละ แซงไปละ
<laughs>
เราเร่งปุ๊บมัน
ให้ผมจัดมาเลยไหมให้ผมจัดเลยไหม
จัด นี่น้องเบียร์จัดอีกคันขาวทางซ้ายทีสิ
<laughs> เออไปแล้วมันไปแล้วเอ้ยน้องเบียร์น้องเบียร์เล่นด้วยน้องเบียร์เล่น <laughs> ปิดกล่องเหรอปิดกล่องเหรอ
นี
โอ้ย่รถบัสมันเบรกด้วยน้องเบียร์
ผมออกขวานะ เอ้ยออกซ้ายนะ
<laughs> โอเค
มะม่วงประกบขวาไป
นี่ไงปิดกล่องอยู่นี่ไง
นี่ยังไง ยังไง
รถสายสืบเหมือนเหมือนรถสายสืบเลยคาดิแลกคาดิแลก
<laughs>
<laughs> ยังไงคุณยังไง
ยังไง ยังไง <laughs> ฮะ
<laughs> ยังไงยังไง
ซ้ายทีขวาทีนี่มันยังไง
<laughs> ยังไงยังไง
นะ
<laughs> โดนปิดกล่องเลยฮะคุณผู้ชมดู
ระวังทางรถทางขวาเข้านะ
เออโอเค <laughs>
ยังไง ยังไง
ยังไง
ขอโทษเลยขอโทษหรือยัง
<laughs> กล้าเลย หงอเลยหงอเลย
นี่ ไม่เห็นซ่าแบบเมื่อกี้เลยนี่หว่า
<laughs> หงอเลยฮะคุณผู้ชมแม่
มาซ้ายทีขวาที
เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับสิ่งรถบรรทุกอย่างเราเนี่ย
มาปล่อยมันไปปล่อยไป น่าจะหายซ่าแล้วมั้ง
<laughs> น่าจะน่าจะน่าจะหายคันแล้วเมื่อกี้คันเมื่อกี้คัน
เออ
<laughs>
เจ็ดสิบห้าไมล์นะครับ รักษาความเร็วด้วยนะ
โอเคเฮ้ยอันนี้มันได้เจ็ดสิบห้าเส้นเนี้ย
ก็ใช่ไง
อ่าฮะ
โหจะวิ่งเกินไง
อ๋อไม่เกินไม่เกินเราวิ่งอยู่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเองตอนนี้แต่ก็วิ่งประมาณนี้ก็ดีฮะไม่อันตราย
เออ ทำตัวดีขึ้น โอเค โอเค
<laughs> หายซ่าเลยหายคันเมื่อกี้คัน ออกซ้ายนะอ้นรถบ้านช้า
ออกซ้ายปะ โอเคครับ
ไม่รู้รถบ้านช้าหรือรถน้องเบียร์วิ่งเร็ว
<laughs>
<laughs>
ทำความเร็วได้นี่เราอยู่บนไฮเวย์
ใช่ใช่ก็วิ่งตามความเร็วถนนแล้วฮะ เออน้องเบียร์ทันละ สักร้อยยี่ก็ได้ ถนนนี้มันให้ร้อยยี่สิบเอ็ดเราวิ่งร้อยยี่
หัวลากไหนว่าวิ่งเป็นร้อยยี่เลย
<laughs> จะไม่เกิน <laughs> เอาก็ต่างประเทศวิ่งเร็วจริงๆนะหัวลากอะ
อยู่เมืองไทยนี่
เออ
no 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 no
<laughs> โอ้เครื่องพวกหน้ายาวนี่เครื่องสิบสองสูบเลยนะเอาไปเล่นไปพวกรุ่นเก่าๆอ่ะ รุ่นใหม่ๆนี่เหลือ วี หก ละ กับพวก Kenworth เก่าๆอะไรสิบสองสูบอ่ะ ชะลอก่อน
สูบเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
นะฮะ สูบเดียวก็เมาแอใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยคนละสูบนี่
ไม่ใช่คนละสูบ
<laughs> ไม่ตายสิ
แต่ถ้าสูบเยอะๆน้ำจะหมดบ่อนะ
ใช่นี่ โอ้โหเบรกเบรกก่อนโอ้ รถประเทศ น้องเบียร์เปิดไฟบอกนะแต่พี่ออกไม่ทันละ
โอเคโอเค
<laughs> เออ ออกไปเลนกลางอยู่ ดีนะเห็นไฟ น้องเบียร์ไม่งั้นพี่หักหลบไม่ทันแน่เลยเอออย่างนี้อย่างนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ดูสัญญาณไฟกัน <laughs> นี่คอนวอยของจริงเนี่ยใช้สัญญาณไฟบอกกัน เมื่อกี้โอนหลบทันใช่ไหม
ทันครับ
โอเค
ผมพร้อมเบรกตลอดเวลา
อืม เนี่ยน้องน้องเบียร์ไม่ไม่มีไม้นะฮะน้องเบียร์ใช้ไฟท้ายบอกเรานะ
ส่งไปสอนงานบุรุษคนนั้นหน่อยสิ
<laughs>
กับผม
ครับผมนะ
<laughs> ผมไม่เอ่ยชื่อนะ
<laughs> อืม นั่นแกขับให้ตรงเลนก็ดีแค่ไหนแล้ว <laughs> เออไม่รู้ไอ้พวกไอ้ห้องพวก คนต่างไอ้พวกต่างประเทศที่มันเปิดคอนวอยทิ้งไว้มันได้อะไรวะ เยอะนะไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆนะเยอะนะ พวกที่มันเปิดไอ้
ค่อยเล่นฟรีเหรอ
เออมันก็ไม่รู้อ่ะบางห้องมันก็ล็อกบางเอ้ยอ้นต้องออกขวาชะลอก่อน บางห้องก็เหมือนไม่มีรหัสบางห้องก็มีรหัส ผมก็เลยไม่รู้ว่า มันได้อะไรคือเกมเกมมันก็ไม่ได้ให้อะไรเนี่ย คือเข้าใจว่ามันพอถ้าเล่นสะสมไปเรื่อยๆ อี เอ็กซ์ พี มันจะเยอะไง
หึ
แต่ว่ามันไปไปเออเบรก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  คนเบรกหนักเบรกจอดเลย ผมเห็นมันเปิดห้องทิ้งไว้กันเยอะเลยนะในยิ่งในยูโรทักยิ่งเยอะคนจีนนะเพียบเลย
โอ้ยไม่เอาอ่ะ
ฮะ
ไม่เล่น คนจีนไม่เอาฮะ
ทำไมอ่ะ
<laughs>
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงว่ามัน
เอาไม่ใช่เหรอ
เออมันเปิดไว้เยอะโอ้ยไฟแดง
นึกว่ารอเลี้ยว
อ๋อเลี้ยว
คนจีน
เลี้ยวขวาผ่านตลอด ผ่านตลาด
นึก เดี๋ยวเขาไปเล่นห้องคนจีนเดี๋ยว เจอแต่รถรอเลี้ยวฮะ
<laughs> เออ ลองเข้าไปดูเดในคอนวอยอ่ะเพียบเลยนะ
โอ้ยในนี้ก็เห็นนะ
เออใช่ในนี้ก็เยอะอืมอืมใช่
ใน ats อ่ะ
ผมยังไม่เข้าใจว่ามันได้อะไร โอ้ย โอ้ยความเร็วเกิน หมายถึงว่ามันได้ประโยชน์อะไรจากการแบบว่าเปิดห้องค้างไว้อย่างเงี้ย ใช่ไหมมันไม่ได้เป็นเกมเหมือนพวก Seven Day อะไรอย่างเงี้ยที่เข้าแบบต่างคนต่างมาฟาร์มได้อะไรประมาณเนี้ย
อาจจะเล่นเฉพาะหมู่เพื่อนหรือเปล่า
ไม่หมู่เพื่อนก็จริงแต่ก็นัดเล่นพร้อมกันได้ไงถ้าพูดถึงว่ามันเปิดห้องทิ้งไว้อย่างเงี้ยอ่ะว่างไม่ตรงกันเข้ามาเล่นคนเดียวมันก็ก็ไม่หนุกอีกอะใช่ไหม
อาจจะ เสียตังค์เข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ความหมายของการเปิด เออไม่รู้ดิ
เดี๋ยวนี้ฉันจ่ายร้อยนึงอะไรเงี้ย
เพราะว่าถ้ามัน ถ้าเป็นออนไลน์แล้วมาเล่นคันเดียวมันก็เหมือนเล่นออฟไลน์ปะใช่ไหมถ้าว่างไม่ตรงกันอะ อะอย่างเราเงี้ยเราโอเคเราเล่นด้วยกันนัดกันมาเล่น แต่ว่าพวก พวกนั้นเขา เอออยากรู้เหมือนกันนะ
อาจอยากได้บรรยากาศก็ได้แบบว่า เอ้ยใครใครไม่รู้เข้ามาเล่นอะไรเงี้ย
อ๋อเอ้ยบางห้องมันล็อกไงก็อย่างที่บอก บางห้องมันล็อกล็อกรหัสไว้
แต่ถ้าห้องล็อกก็น่าจะ ใครว่างก็มาเล่นอะไรเงี้ย แบบไม่ต้องนัดหมายอ่ะ
ประมาณ ประมาณนั้นแหละมั้ง ตอนนี้ได้สูงสุดร้อยยี่สิบแปดคนด้วยนะคอนวอยอ่ะ <laughs> เครื่อง host มันจะไหวไหม เดี๋ยวรอพี่อ้นก่อนน้องเบียร์ แต่จริงๆเกมเนี้ยถ้าเล่นกันกับเพื่อนอะหนุกสุดละ
โอ้ ambulance ป่ะเนี่ย ไม่ใช่
ไหนอะ
ทันแล้วครับ
โอเคเบียร์ขวาได้นะรถว่างอยู่
จะเข้า Las Vegas แล้วสินะ
ใกล้แล้วฮะเหลืออีกร้อยห้าสิบกิโล
ดูจาก ทะเลทรายนะฮะ
ปลายทางอือฮึนี่กี่โมงละโอ้หกโมงสิบนาทีละ
ความอับโชคตกลงกลางทะเลทราย
อืมจะรอนะอ้วน
ทะเลใจ
อ๋อ <laughs> ในใจอะ
นี่ ไม่แก้ให้เลย
<laughs> ไม่รู้เพลงอะไรอะเบียร์บอกผมไม่ได้ตอบโต้เลยเกมนี้พิมพ์ไม่ได้ <laughs> อืม
พยักหน้าบอกก็ได้นะ
เฮ้
อัดคลิปแล้วพยักหน้าส่งมาให้พี่อ่ะ
เดี๋ยวรถกับ เฮ้เดี๋ยวรถรถกระบะแซงขึ้นไปออกซ้ายได้น้องเบียร์ไปเลยออกเลย
เป็นวิวข้างนอกนะท่านผู้ชม
สวยฮะสวยอ้นเบรกรถติดรถช้าโอ้ยรถเยอะตรงนี้ขวาได้นะน้องเบียร์ติดปะตรงนี้เขื่อนอะไรวะเนี่ยเออเขื่อนนี้ผ่านบ่อยวะ
เขื่อนในหนังไง Transformer
เออใช่อ๋อที่มันมาสู้กันใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้รถกระบะนี่มันยังไงวะเนี่ย
สักทีไหม
เออแล้วข้างหน้าเขาว่างโอ้โหเป็นกิโลขึ้นเขาไม่ไหวเหรอ <laughs> รถพ่วงแซงขับยังไงให้รถพ่วงแซงฮัลโหล
อาจจะเป็นมือใหม่หัดขับก็ได้นะครับ
นะฮะ เป็นไปได้ ก็ควรขับชิดเลนรถช้าป่ะ เอ้ยน้องเบียร์ใจเย็น
<laughs>
<laughs> อะไรทางเลยเหรอใจเย็นใจเย็น
ถึง Las Vegas แล้วใจเย็น
<laughs> เดี๋ยวมันบีบเข้ามาแล้วไปไม่พ้นนะ แหม Las Vegas ละ มีหกสิบหกกิโลถึงละ เฮ้ย <laughs> เฉียวตูดไปนิดนึง
อะไรกันข้างหน้าเนี่ย
<laughs> รถรถพ่วงมันช้าน้องเบียร์เฉียวตูดไปนิดนึง
โอ้จะถึงแล้ว
ใกล้ละอีกห้าสิบโล
กิโลแมวอ่ะ
กิโลเมตร เห็นผมขับอยู่ข้างรถบริษัทเถ้าแก่เก่าเรา วอลเบิร์ตวอลเบิร์ต
อืมคิดถึงกันไหม
ไม่ <laughs> ผมบอกเลยว่าไม่
<laughs>
<laughs>
น้ำจิ้มถ้วยเก่ามันไม่อร่อยแล้วสินะ รถแซงซ้ายนะครับ
โอเค ออกขวานี่แล้ว เฮ้ยใช่เลนนั้นเหรอน้องเบียร์อ๋อใช่เว้ย
<laughs>
<laughs> เบรกนะอ้วนเบรกนะไฟแดงนะเขียวละ
ไอดีนี้ผมไม่ได้เอาไอ้นี่ออกไง ไอตัวกั้นทางอะ
อะไร อ๋อ
อ่า เสร็จงานนี้ไปเข้าคาสิโนไหนดีฮะ
เฮ้ย Las Vegas ใช่ไหม
ใช่
ไปหาค่าน้ำมันหน่อยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เบรกฮะเบรก
ไปเสี่ยงโชคหน่อยนะฮะ เขาเรียกว่าไปเสี่ยงโชค
เอา
อันดับแรกผมกินโดนัทก่อนแล้วกัน
เออใช่
ร้านตรงข้ามเนี่ย เขาบอกว่าโดนัทที่นี่มีมีรูตรงกลาง
เฮ้ยมีทุกที่ฮะ
เอาเหรอ
เออ
รอแป๊บนึงนะครับ ประชาชนชาว ats
โอ้ยบริษัทนี้มันทำไมเอาแท้งเยอะจังวะโอ้ยเบียร์เขารูดเขาเอ้ยถอยเข้ารูนั่นเลยอะของผมรูริมในนู่นเลยโอ้ยอย่าเพิ่งแป๊บนึงฮะ <laughs>
รูไหน ในโน้นน่ะเหรอ
ใช่
โห ผมช่วยไหม
นะไม่ต้องฮะ
<laughs>
<laughs> พอดีเป๊ะเนี่ยพอดีเลยโอ้โหดีเป๊ะ มีจอดไหนก็ได้เอามาจอดนี่ก็ได้
นี่
กว้าง
เด็ด เฮ้ย รถไล่รถไล่
โอ้โหถอยเข้าตรงนั้นเลยเหรอ ยังโหด
หัวไม่ต้องเอาออกได้อยู่แล้ว
เออใช่ ถูกต้องฮะ
เรียงตามระดับความสูงใช่ไหม
<laughs> ใช่ ผมเตี้ยสุด
ไม่ตามระดับความสูงก็ตามขนาดนะฮะ
<laughs> อ่า เรียบร้อย โอเค ก็เราสามคันนะฮะ มาส่งงานถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะฮะ ลูกค้าได้รับ สินค้าโดย ไม่แตกหักนะ ก็ได้ค่าจ้างกันไปเต็มๆนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์การเล่นของพวกเรานะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องนะฮะ Mango Gaming แล้วก็ Aonly Channel นะครับ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้มาไปที่หลัง ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ